สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai เซเว่น Upper นะครับ วันนี้เราก็มาพูดเกี่ยวกับ Summoner Typhon นะครับ ซึ่งเป็น Summoner ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาไม่นานมานี้เอง เป็น Summoner ธาตุลมนะครับ ซึ่งเจ้าความพิเศษของเจ้า Summoner ตัวนี้ก็คือเป็น มีความเก่งสำหรับ unit ธาตุลมนะครับที่ใช้งานมันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งเจ้าตัว Typhon เนี่ยนะครับคือเป็น Summoner ประเภทสาย magic นะครับ คือเอ่อเพิ่มค่า เอช พี สูงถึง แปดร้อยยี่สิบหก ครับ แล้วก็เพิ่มค่า magic สูงถึง เก้าสิบเอ็ด เลยทีเดียว เรียกว่าเรียกได้ว่าสูงมากเลยนะครับสำหรับตัว Typhon ตัว Summoner ตัวนี้นะครับ เพิ่มค่า Luck หกสิบ เพิ่มค่า Dex ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า เอ จี สิบสี่ ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ เพิ่มค่า เอ พี สามสิบแปด นะครับ แล้วก็ ที พี อีก สามสิบสี่ โอเคครับ มาดูในส่วนของ skill ของ Typhon บ้างนะครับ ในส่วนของ skill ก็คือทำ damage ได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วก็มีความแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ skill ของ Typhon ใครที่โดน skill นี้เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ค่า critical เนี่ยติดลบไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ยังมีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยเป็นเวลา หนึ่ง turn นะครับ แล้วก็แถมยังโดน debuff ทำให้ธาตุลม resist เนี่ยคือทำให้การป้องกันธาตุลมของศัตรูเนี่ย ติดลบอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นอะไรที่โกงมากๆ ติดนานถึง สี่สิบ turn โอ้อะไรมันจะพระเจ้าขนาดนี้ ในส่วนของยังมีเอฟเฟกต์อย่างอื่นอีกนะครับ ก็คือ เพิ่มพลังโจมตีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ ทุกทุกธาตุเลยครับ ยกเว้นธาตุลม แล้วก็เพิ่ม Magic Attack ให้ทุกธาตุเหมือนกัน ยกเว้นธาตุลมอีกเหมือนกัน แล้วก็ยังมีความพิเศษกว่านั้นก็คือ ถ้าเกิดว่า ในทีมเรามีธาตุลมอยู่ จะเพิ่มค่า Magic Attack กับค่า Attack เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มให้ให้กับ unit เฉพาะธาตุลมเป็นจำนวน สี่สิบ turn นะครับโอ้ถือว่าแบบ ผมนี่หมดคำพูดเลย เรียกได้ว่า โอ้โห อภิมหาโคตร โอ พี summon ตัวใหม่ เดี๋ยวเราไปดูบิวกันนะครับว่าทำไม Typhon ถึงเป็น summoner ที่เก่งเฉพาะธาตุ คือมันเอื้ออำนวยเฉพาะธาตุลมเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าบิวของมันเนี่ยเราควรจะเล่นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สำหรับ summoner ตัวนี้ผมขอย้ำก่อนนะครับว่าจะต้องเป็นธาตุลมเท่านั้นนะครับที่ใช้งานมันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า บิวมันเนี่ยบิวเนี่ยใช้งานยังไงนะครับ ในส่วนของบิวนี้นะครับจะเพิ่มค่า magic สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า ลมลม Attack เนี่ยธาตุลมเนี่ยการโจมตีธาตุลมเนี่ยเพิ่มสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับธาตุลมที่ใช้งานมันนะครับ จะทำให้ได้โบนัสในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่าหลบหลีกอีก เจ็ด แล้วก็ค่า Critical Damage อีก เจ็ด นะครับ สำหรับการอัพ build แบบนี้นะครับ เป็นการอัพ build แบบใช้งาน ได้ทุกสถานการณ์ครับ เพราะว่า ค่า ลม Attack เนี่ยก็คือเป็นโบนัสพื้นฐานอยู่แล้วให้กับตัวของ unit เราที่เป็นธาตุลมนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มค่า magic อีกให้กับตัวเราเพื่อเพื่อที่เป็นโบนัส แล้วก็สามารถใช้ทุกสถานการณ์นะครับ มันจะต่างจากอีกสายหนึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับว่าทำไมถึงต่างกัน เอาละครับ ต่อไปเรามาดูสายที่เฉพาะทางมากๆสายหนึ่งของ Summoner ตัวนี้กันเลยนะครับ สายนี้เรียกได้ว่าเป็นสายที่เกิดมาเพื่อฆ่าธาตุดินโดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ พี วี พี เจอกับตัวธาตุดิน หรือว่าเป็น monster ที่เป็นธาตุดินเกราะหนาๆ คือเจอบิวนี้เข้าไปคือเกราะแหกหมดแน่นอนครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจกับการโจมตีธาตุกับการโจมตีปกติก่อนนะครับ เพราะว่าการโจมตีเป็น magic เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ non ธาตุใช่ไหมครับ มันก็จะไปหักลบกับค่าป้องกัน magic แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการโจมตีด้วยธาตุโดยตรงเนี่ย คือมันจะเข้ามันมันจะเข้าไปในตัวของ ตัวที่แพ้ธาตุโดยตรง ก็คือจะได้รับ damage เต็มๆตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาแพ้ธาตุไปอะครับ ซึ่งถือว่ามันก็เป็น สายที่เฉพาะทางมากๆนะครับ ที่สำหรับใครที่อยากจะเล่นเอาไว้เพื่อฆ่าธาตุดินเนี่ย ผมก็แนะนำเป็นเล่นเป็นบิวนี้เลยครับ ส่วนตัวแล้วก็คิดว่า <coughs> สายเนี้ย คือมันก็เล่นได้หมดนะครับ ที่ไอตัวที่เป็นธาตุลมอ่ะคือเล่นได้หมด แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปใช้กับตัว magic ใส่อ่ะจะดีที่สุดครับสำหรับสายนี้ เอาละครับมาดูที่บิวสุดท้ายกันเลยนะครับ เป็นบิวเฉพาะทางครับ ใช้สำหรับปราบ demon โดยเฉพาะนะครับ เป็น build Demon Killer นั่นเอง ส่วนบิวนี้นะครับจะเพิ่มค่า magic สามเปอร์เซ็นต์ครับ เพิ่มค่า Wind Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มค่า Magic Res สามเปอร์เซ็นต์และค่าหลบ สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Critical Rate เอ่อ Critical Damage อีก สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Demon Killer อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ถือว่าเป็นสายที่เฉพาะทางมากๆนะครับ แต่ก็ ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่มีอีเวนต์มาให้ใช้นะ ก็อาจจะใช้สายที่พูดมา สองสายที่ผ่านมาก่อนแล้วน่าจะดีกว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ผมนำมาเสนอวันนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะติชมคลิปผมยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ จะกราบขอบพระคุณอย่างสูงมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.